สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้มีข่าวหลุดของเกม GTA 6 มาฝากครับสำหรับข่าวหลุดในคลิปนี้ครับก็คือทาง Rockstar นะครับได้แอบจดทะเบียนเว็บไซต์ใหม่ครับถึง 8 โดเมนใหม่เลยครับทุกคนนะแล้วก็ไม่บอกใครด้วยครับแต่ก็มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ครับตาลุงหนวดคนนี้เลยครับทุกคนนะคนดีคนเดิมครับได้มาเปิดเผยนะครับนี่ว่ามี 8 โดเมนใหม่นะและตาลุงคนนี้ก็น่าเชื่อถือได้นะตาลุงคนนี้ครับแกก็อ้างว่าครับการจดโดเมนในครั้งนี้ครับพบว่า ได้จดตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ 2025 ครับทุกคนนะก็คือประมาณสัก 4 เดือนก่อนเลยนะครับคุณพระช่วยนะครับแอบมากเลยนะเพราะว่าไม่มีใครรู้นะเพราะว่าข่าวนี้ก็เพิ่งโผล่ออกมาอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็โดเมนต่างๆครับก็เป็นแนวแบบล้อเลียนเว็บไซต์พวกโซเชียลชื่อดังเนาะพวก Facebook YouTube อะไรทำนองนั้นนะครับทุกคนนะแต่เขาก็จะเปลี่ยนชื่อแบบล้อเลียนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างครับทั้ง 8 โดเมนนะอันแรกก็คือ whatsapp.app คุ้นมาทุกคนมันก็คือล้อเลียนมาจาก WhatsApp โดยตรงเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะแอปจริงชื่อ WhatsApp ครับแต่แอปที่ Rockstar เอามาใส่ในเกมครับก็คือ WhatsApp <laughs> นี่ก็คือถ้าใครได้ดูตัวอย่างแรกนะก็คือตัวละครในเกมเนาะ เหมือนมันมีการเล่นโซเชียลกันเยอะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับในเกมน่าจะต้องใช้มือถือเยอะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนอันต่อไปครับก็คือเป็นแอปครับทุกคนนะชื่อแอปว่า redem.app ครับนี่ redem.app ครับอ้างอิงมาจาก Uber ครับทุกคนนะชื่ออาจจะ อ่านออกเสียงไม่เหมือนกันนะแต่เขาคาดการณ์กันว่าแอป redem.app นี้นะครับมันคือการเรียกรถมารับมันเองครับทุกคนนะเหมือนเรียกแก๊ปนะประมาณนั้นครับคล้ายๆกับแท็กซี่นะแต่แท็กซี่จะเอารถของบริษัทมาขับใช่ไหมแต่พวก Uber หรือว่าพวกแก๊ปนี้เขาเอารถส่วนตัวมารับมันเองครับนี่ก็คือเราอาจจะเรียกคนมารับก็ได้หรือทุกคนมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> สำหรับแอปนี้น่าสนใจเนาะส่วนแอปต่อไปครับหลายคนน่าจะเข้าบ่อยครับนี่บอกได้ว่ามือถือเป็นทุกอย่างให้กับคุณแล้วครับในภาคนี้ครับก็คือแอปชื่อว่า bugme.app ครับทุกคนนะอันนี้ก็คือ อ้างอิงมาจาก OnlyFans กันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะโอ้โหมัน คล้ายคลึงกันยังไงทุกคนนะ Bugme กับ OnlyFans เนี่ยแต่อาจจะเป็นการออกเสียงของฝรั่งก็ได้นะเราเป็นคนไทยเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะมันคล้องจองกันยังไงครับแต่ ก็อาจจะไม่ใช่ OnlyFans ก็ได้ครับทุกคนนะมีการคาดการณ์ครับว่าแอป bugme.app เนี่ยอาจจะเป็นความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับแอปธนาคารก็ได้ครับหรือว่าแอปหาคู่ภายในเกมครับทุกคนนี่นัดเดทได้เลยครับพี่โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ แอปต่อไปครับไม่ใช่แอปแล้วครับทุกคนนะเป็นเว็บไซต์นะครับทุกคนนะเว็บไซต์มีชื่อว่า leonacroft.org นะครับเอาอีกรอบนะ leonacroft นะครับ leonacroft นะกอไก่ทุกคน leonacroft.org ครับเว็บไซต์นี้ก็คือเว็บไซต์ของรัฐบาลครับที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับรัฐลีโอไนดาในเกมนั่นเองครับก็คือน่าจะมีเว็บเกี่ยวกับประเทศเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะที่เขาไปจดมานะนี่ทำไมไม่จดว่า ลีโอไนดาหรือว่าแต่อาจเป็นไปได้นะทุกคนนะเหตุผลที่เขาไม่จดโดเมน leonida.org เลยอาจเป็นไปได้ว่ามีคนจดไปก่อนหน้านี้แล้วครับเขาก็เลยต้องแก้ไขหรือต้องเปลี่ยนเนาะก็คือเขาอาจจะไม่อยากไปซื้อโดเมนของคนที่จดแล้วนะอาจจะเรียกแพงอะไรเงี้ยครับทุกคนนะใครจดก่อนได้ก่อนนะพวกโดเมนบนโลกของเราเนี่ยอันต่อไปครับเป็นเว็บไซต์ครับทุกคนนะชื่อ brianandbradley.com ครับนี่สำหรับเว็บไซต์นี้ครับที่จะมีในเกมเนาะก็คือเป็นเว็บไซต์แบรนด์เสื้อผ้าหรูหราครับนี่อาจเป็นไปได้ครับว่าเราสามารถที่จะซื้อเสื้อผ้าในเกมเนาะผ่านคอมพิวเตอร์เนาะประมาณนั้นครับถ้าให้นึกก็อาจจะนึกถึงภาค4เนาะง่ายๆนะเข้าห้องคอมร้านคอมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าภาคใหม่ก็น่าจะมีคอมอยู่ที่บ้านละมั้งเนาะ นี่หรือว่าสั่งผ่านมือถือเลยก็เป็นได้ครับเลือกชุดเนาะแล้วก็มีคนมาส่งที่หน้าบ้านเลยครับทุกคนโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้โหระบบมึงนี่ครอบคลุมทุกอย่างเลยทีเดียวเชียวครับอ่ะ อันต่อไปก็ทุกคนเป็นเว็บไซต์นะครับชื่อ Hooker Galong ครับเว็บไซต์นี้ครับเป็นเว็บไซต์สำหรับผู้ใหญ่ครับทุกคนนะเรียกสาวมากินกาแฟอะไรเงี้ยโอ้โหมึงมีเว็บแบบนี้เลยทีเดียวเชียวครับถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย โดนจับนะแต่เมืองนอกผมไม่รู้กฎหมายนะว่า เสรีหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นก็ทุกคนนะโอ้โหมีเว็บไซต์ดีอย่างนี้เลยเหรอครับเฮ้นะครับเนี่ยจ่ายตังค์แล้วก็มาส่งถึงหน้าบ้านครับโอ้โหส่งเป็นคนเลยทีเดียวเชียว <laughs> เฮ้ยเว็บนี้น่าสนใจครับส่วนเว็บอันต่อไปครับทุกคนนะก็คือเว็บ wiphouseconskin.com นะครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการแพทย์ครับทุกคนนะแต่เขาก็มีวงเล็บนิดนึงครับอาจจะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับสุขภาพจิตอะไรเงี้ยก็ได้ครับทุกคนนะแต่อันนี้ข้อมูลนี้อาจจะเชื่อมโยงกับไมเคิลในภาค 5 นะเพราะว่าพระเอกมันค่อนข้างที่จะไปพบจิตแพทย์เนาะทุกคนนะ อันนี้อาจจะมีความเชื่อมโยงก็เป็นได้ครับทุกคนนะแต่พวกเว็บไซต์พวกนี้นะ เป็นข่าวหลุดนะแต่เราก็ยังไม่รู้ครับว่าของจริงหรือเปล่าทุกเว็บไซต์สุดท้ายทุกคนนะอันที่ 8 นี้บอกได้เลยว่าโคตรยาวครับชื่อว่า myboyhasecreepyconduct.com ครับ conduct.com นะ dog หมาทุกคนนะโอ้โหชื่อมึงยาวมากขออีกรอบนึงนะ myboyhasecreepyconduct นะ .com นะครับเว็บไซต์นี้ก็คือเว็บไซต์ ประหลาดครับทุกคนนะที่เชื่อมโยงภารกิจเสริม หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริศนาภายในเกมครับทุกคนหรือว่า Easter egg นั่นเองครับนี่เว็บไซต์สุดท้ายก็น่าเชื่อถือเอาเรื่องครับ แล้วก็น่าสนใจเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบนึงแล้วกันนะ ทั้ง 8 เว็บไซต์ครับมีอะไรบ้างนะ อันแรกก็คือ WhatsApp เนาะเอาไว้แชทเนาะเหมือนพวก Line Facebook อะไรเงี้ยแต่ของฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ WhatsApp เนาะเอาไว้คุยกันเหมือน Line นี่แหละพูดง่ายๆนะครับ อันที่ 2 Uber เอาไว้เรียกรถ อันที่ 3 OnlyFans ครับนี่เอาไว้ดูหญิง ส่วน Leona Golf นะครับก็คือเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ Brian O'Connor ไม่ใช่เดี๋ยว Brian and Basley นะครับเอาไว้สั่งเสื้อผ้าหรูครับนี่เฮ้ยก็อาจเป็นไปได้เนาะ แล้วก็อันต่อไปก็คือ Hooker Garong ครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์สำหรับผู้ใหญ่ครับเรียกสาวมากินกาแฟที่ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ อันต่อไปอันที่7ครับก็คือ Whip House Con Skin ครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับจิตแพทย์ละกันนะสรุปแบบนั้น ส่วนสุดท้ายครับเว็บไซต์ที่8ครับก็คือ My Boy Hese Clipper Conduct นะครับ .com นะครับเว็บไซต์ที่เชื่อมโยงกับปริศนาภายในเกม แล้วก็ภารกิจเสริมอะไรเงี้ยครับทุกคนนะและนี่ก็คือ ข่าวหลุดนะครับจากลุงหนวดนะครับ คนนี้เลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะที่เปิดเผยออกมาน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับโอ้จังหวะนี้ครับก็น่าสนใจเนาะแต่ละเว็บไซต์นั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าถ้ามีข้อมูลใหม่เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับขอบคุณครับผม